จะบอกว่ามันคงเพลิดเพลินเอาไหมไปเที่ยวด้วยกันเราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยว
สวัสดีค่ะนักเรียน
ต้องเที่ยว
วันนี้เรามาดูพิกัดภูมิศาสตร์ของประเทศไทยกันนะคะ
ไปไปไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย
เส้นที่คุณครูกำลังลากให้นักเรียนเมื่อวานดูนะคะ เมื่อวานนักเรียนได้ทราบแล้วนะคะ มันคือเส้นละติจูดนั่นเอง แต่ถ้ามันอยู่กึ่งกลางโลก เราเรียกว่าเส้น equator นะคะ แต่ถ้ามันขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ ถ้ามีเราแบ่งออกไปเล็กๆนะคะ อยู่ด้านบนมันจะเริ่มที่หนึ่งองศาสององศาสามองศาไปจนถึงเก้าสิบองศานะคะ ถ้าอยู่ด้านบนนี้เราเรียกว่าองศาเหนือนะคะ แต่ถ้าเส้นละติจูดที่ลงมาทางตอนใต้ก็จะเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึงเก้าสิบองศาใต้นะคะอ่าดังนั้นเส้น ละติจูดหรือละติจูดนะคะ ก็จะบอก แนวทิศ เหนือและทิศใต้นะคะ ต่อไปเราไปดูเส้นลองจิจูดนะคะ ลองจิจูดก็จะบอกแนวนะคะ อ่า เริ่มมาตั้งแต่หนึ่งองศาสององศา สามองศานะคะเป็นถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตะวันตกนะคะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆหนึ่งองศาสององศาสามองศาสี่ไปจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตะวันออก เพราะฉะนั้นเส้นลองจิจูดนะคะ จะบอกแนวตะวันตกและแนวตะวันออกนะคะ ดังนั้นเมื่อเราไปดูในแผนที่โลกนะคะทำให้เราทราบว่า ประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศไทยของเรา ตั้งอยู่ที่ เส้น ลัติจูดที่ ห้าองศาเหนือนะคะห้าองศาเหนือ ไปจนถึง เส้น ลัติจูดที่ ยี่สิบ องศาเหนือนะคะยี่สิบองศาเหนือ และพอเรามาดูเส้นลองจิจูดนะคะปรากฏว่าประเทศไทยของเราอยู่ที่ลองจิจูดที่ เก้าสิบเจ็ด องศาตะวันออกถึง หนึ่งร้อยห้าองศาตะวันออกนะคะ นักเรียนได้ทราบแล้วว่า ประเทศไทยของเรานะคะอยู่ที่ ละติจูดที่ ห้าองศาถึงยี่สิบองศาเหนือนะคะและลองติ ลองจิจูดที่ เก้าสิบเจ็ด องศาตะวันออกถึงหนึ่งร้อยห้า องศาตะวันออกนะคะ ในชั่วโมงต่อไปนะคะ เราก็จะ ไปเที่ยวให้ทั่วเมืองไทยเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ